We say we join.
ครับ ครับผม โหเซ็กซี่มากเห็นไปถึง T-Rex Jurassic Park แล้ว
I'm sexy.
Yes, you very sexy. Hey, for Charlie กัน
You?
Yes, me.
Charlie. Oh, no, no, no.
เราก็ต้องอดทนกิน70ดีกรีกันไปก่อนนะหนู สักวันหนึ่งพี่จะหาสิ่งดีๆให้น้อง
Charlie,
ครับ
I want here. We. You long time. So 30 second. You say.
โอเค 1 19 20 second, yeah.
Wait, inside.
เดี๋ยวพี่จะหาห้องดีๆให้น้อง ตอนนี้เราอยู่กันแบบนี้กันไปก่อนนะ เราอยู่ห้องเล็กๆของเรา
Charlie. Oh.
น้องจะอดทนไปกับพี่ไหมไป
Charlie, wait. We work.
โอเค
We work finish and I can clear.
โอเค
Okay. No, sorry. We work, work, work.
Very sexy. เฮ้ย หยิบยังไงอ่ะหยิบยังไงอ่ะ
You can. Oh, sorry.
โอ้โหอีไอหยิบ
Okay. Wait. Sorry. Finish here.
Yes.
Sign.
Okay. My love.
Okay. But past. We not finish. We everyday work, work, work. I can, but past finish. I want you and me date, eating date. I want จริงๆ I want past, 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 work, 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 past finish. Okay, เข้าใจ
Yes, now you lie.
You everyday 장난꾸러기.
Yes, I'm Charango.
Yes.
Yes.
Okay. Go. So.
Hey, my love.
Yeah.
Yeah. Okay. I see you again. Next time, if Charlie don't with Garmin, you don't play with my dog. Okay?
Okay.
Thank you.
Why acting?
Why acting? Why acting? You are number one, me are number two.
No.
การมินการแสดงน่ะ
I'm no number, only you.
You are number one แสดงเก่งที่สุดในโลกแล้ว number two มี good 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 in Thailand ต้องระวังระวัง แต่ว่ากลัวแบบเวลาไปแล้วเดี๋ยวแบบ เนี่ยน่ารักจังเลย ใส่ไว้ก่อนดีกว่าเวลาไปทำงานนะยังไงมีเสื้อในก็ยังดีกว่านะครับผมเพราะว่าคนมันเห็นนะเขามองธรรมดาแต่ผมมองไม่ธรรมดา น้ำหนักขึ้นนะครับผม
Charlie,
Yeah.
you
Hey.
long time.
Now มี same monkey เลย
Yes, Charlie, you long time. Okay.
โอเค how many?
You 1 minute.
โอเค
1 minute. You can.
one two
Okay.
three 40
Okay. No, เก่งมาก
50
เก่งมาก
59
Okay.
909ตอนนี้เดี๋ยวนี้เดินปุ๊บ39โดนเรียก49โดนเรียกนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คล้ายๆว่ามันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าเดิมทุกครั้ง
นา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 
เออ
นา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 
เถียงไม่ได้ด้วยเลือกมาเอง เป็นคนเลือกมาเองไง แล้วเลือกหลายครั้งนะคือแบบว่าคือกว่าจะพามาได้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเลือกมาเองก็ต้องบ่นเองนั่นแหละทำไมอ่ะ
Wait, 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 Charlie, Charlie, pen, pen.
แม่ผมบอกแล้วนะว่าเวลาถ้าดุหรือน่ากลัวนี่คือผมบอกให้แม่ผมบอกว่า เออดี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 แล้วแต่แม่ก็บอกว่ายังไงก็ยังมีความสุขกว่าอยู่